ความลับในรูปแบบเรื่องสั้นตอนเดียวจบ อาจารย์ใหญ่ที่หายไป
สวัสดีครับ อาจารย์ใหญ่ สวัสดีค่ะอาจารย์ใหญ่ แหม หล่อจังนะคะ
สำหรับเมืองซากุระแห่งเนี้ย ผมเป็นอาจารย์ใหญ่ที่เรียกได้ว่าอายุน้อยที่สุดเลยก็ว่าได้ อ้าวอาจารย์ใหญ่สวัสดีค่ะ ขยันจังเลยนะคะ สมแล้วที่เป็นที่รักของพวกนักเรียน ขอบคุณครับ สู้ๆกับการทำงานนะ คงต้องขอบคุณทุกคนที่ไว้วางใจให้ฉันมาคอยดูแลโรงเรียนเนี้ย หน้าที่ของฉันก็คือพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนนี้ทำให้เด็กทุกคนจบออกไปแบบมีคุณภาพ
นี่ยากุซ่าบอส ผมเกลียดมัน ถ้าไม่มีมัน ป่านเนี้ยผมได้เป็นอาจารย์ใหญ่โรงเรียนนั้นไปแล้ว
<laughs> ใจเย็นสิไดจิซัง อย่าลืมว่าผมก็เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งโรงเรียนซากุระเหมือนกัน
เยี่ยมไปเลย พูดแบบเนี้ยแสดงว่าคุณจะช่วยผมใช่ไหม
แน่นอนสิไดจิซัง ความดีของไอ้หมอนั่น มันขวางหูขวางตาผมทำอะไรก็ไม่สะดวก
<laughs> ยากุซ่าบอส แล้วคุณจะลงมือเมื่อไหร่
คุณเองก็ช่วยผมมามาก พรรคพวกเรามีตั้งเยอะ คงไม่ช้าเกินรอหรอกไดจิซาโต้
เอาล่ะ มาโคโตะคุง เดี๋ยวงานเอกสารสภานักเรียนเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็กลับได้แล้วนะ มันเย็นมากแล้ว
ครับอาจารย์ใหญ่เหลืออีกไม่มากแล้วล่ะครับ เฮ้ย ไอหมอนี่ละที่บอสสั่ง
เฮ้ย อะไรกันเนี่ย พวกคุณเป็นใคร
คิดว่าจะหนีรอดเหรอวะ ไม่ว่าเองจะไปที่ไหนของเมืองเนี้ย พวกข้าจะตามไปจนเจอ
เกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมพวกยากุซ่าถึงได้หมายหัวเรา หรือว่าต้นเหตุจะมาจากคนที่เคยอยากเป็นอาจารย์ใหญ่
<laughs> นี่ก็ตั้งหลายวันแล้วที่แกหายตัวไป ตำแหน่งอาจารย์ใหญ่โรงเรียนซากุระขอฉันเถอะนะ ได้เวลาแล้วนักเรียนที่น่ารัก
ทำไมถึงได้มีอาจารย์ใหญ่คนใหม่เข้ามา แล้วอาจารย์ใหญ่สุดหล่อของเราล่ะ หายตัวไปไหน
ฉันก็ไม่รู้ แต่เขาหายตัวไปแบบไร้ร่องรอยเลยอะ
<laughs> ขอบคุณยากุซ่าบอส ผมจะยักยอกเงิน เอ้ยไม่ใช่สิ ผมจะบริหารโรงเรียนเนี้ยอย่างดีที่สุดเลย เสียใจด้วยนะ อดีตอาจารย์ใหญ่ที่นายจะเป็นได้แค่รูปภาพความทรงจำอยู่บนผนัง
อดีตอาจารย์ใหญ่ คุณน่ะเป็นคนดี ผมรู้ว่าอะไรมันเกิดขึ้น ไม่ต้องกังวลนะ หากวันใดที่พวกมันพบคุณ สถาบันวิจัยการป้องกันเมืองซากุระจะไม่ทอดทิ้งคุณแน่ ฝากด้วยนะแคทบัตเลอร์โรบอท
แคทบัตเลอร์ นายรู้หรือเปล่า ว่าอดีตอาจารย์ใหญ่โรงเรียนซากุระอยู่ที่ไหนอะเขาหายตัวไปใช่ไหม ใช่ เขาหายไป มิน่า นักเรียนบางส่วนถึงไม่อยากไปโรงเรียน และโดดเรียนมาสวนสนุกของเราแบบเนี้ย อามิ ฉันคิดว่าอดีตอาจารย์ใหญ่ยังคงอยู่มุมใดมุมหนึ่งของเมืองซากุระแห่งนี้ เอ๋ ไม่เป็นไร หากวันใดที่พวกมันเจอตัวเขา ฉันนี่แหละจะปกป้องเขาเอง
โอ้ยหัวจะปวด เวรกรรมอะไรของฉันที่ต้องมาปลอมตัวเป็นผู้หญิงแบบเนี้ย ที่สำคัญนะ ไอ้หมอเนี่ยที่ฉันตกลงคบด้วย เพราะอยากมีคนเลี้ยงข้าว ก็ตอนเนี้ยฉันตกอับสุดๆไปเลยอะ ที่แน่ๆฉันสารภาพกับมันไปแล้วว่าตัวเองเป็นผู้ชายแล้วขอเลิก แต่มันไม่ยอมเลิกนี่สิ เอาล่ะ ตรงสุดท้ายเนี่ยพี่เอาฮานะคะ มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ แต่ก็นะสีผมฟูรุกะก็แอบคล้ายรูปบนผนังอยู่นะ โอเค คลิปนี้เนี่ยจะลงเมื่อวานค่ะ แต่ไม่ทันมันก็เลยห้อยมา ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ กดติดตามและกระดิ่งช่องให้กันด้วย แล้วเจอกัน บ๊ายบายค่ะ